ครับ มาดูไพ่ อี ที หรือไพ่น๊อตสามสีนะครับ ผมจะมีไพ่อยู่สามใบในรูปไพ่นี้นะครับ จะเป็นรูปน๊อต นะครับ เป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียว มีอยู่สามใบ นะครับ ผมจะให้ผู้ชมเอาไพ่นี้ไปนะครับ ถือไว้ในมือเพื่อสลับไพ่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ สลับตามสบายเลยนะครับ แล้วก็เลือกไพ่ไปหนึ่งใบ สมมุติผู้ชม เลือกไพ่ใบนี้นะครับ แล้วก็ใบนี้วางไว้ ซึ่งผมก็จะไม่รู้นะครับว่าไพ่ใบนี้เป็นน๊อตสีอะไร ในขวดผม นะฮะจะมีน๊อตอยู่สามอันนะครับสามสี ซึ่งน๊อตตัวนี้สามารถนะฮะเลื่อนได้หมดทุกอันนะครับ นะหมุนเข้าหมุนออกได้หมดนะครับ ไม่มีตัวไหนที่ล็อกไว้นะครับ สามารถตรวจสอบได้หมด ผมก็นะครับ จะเอาน๊อตทั้งหมดนะครับ ใส่เข้าไปในขวด ครับแล้วปิดฝาไว้ นะครับ ผมจะทำนายไพ่ที่ผู้ชมเลือกว่าเป็นน๊อตสีอะไรนะผมจะเขย่าขวดแบบนี้นะครับ เขย่าขวดแบบนี้ไปสักครู่นะครับ ลองดูนะครับ เมื่อผมเขย่าเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ เปิดออกมา เทมาดูสิครับ โอ้ ปรากฏว่าน๊อตหลุดไปหนึ่งอันนะครับ สีเขียวยังมีน๊อต สีแดงมีน๊อต แต่สีเหลืองน๊อตหลุดแล้วครับ อืม ไพ่ตัวนี้น๊อตหลุด แสดงว่าไพ่ที่ผู้ชมเลือกเป็นไพ่น๊อตสีเหลืองนะครับ ผู้ชมเลือกสีอะไรเขย่าน๊อตตัวนั้นจะหลุดครับ เออ แปลกไหมครับ ถ้าอยากได้ก็ สั่งได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โปรสตาร์ magic ดอท คอม นะครับ Amazing by Jonathan